เราละฮะ
เจอแมนยูพ่อก็ชอบแมนยูหนูก็เลยชอบแมนยูตามพ่อ
ตามพ่อ เป็นช็อตที่หอมมากเป็นช็อตที่หอมมาก อืม โอ้โห
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน
เฮเว่นไฮ
อ่า
อ่า
พอบอกเลยว่า
ถนนราชพฤกษ์
ใช่ร้านนี้นี่มีอะไรเด็ดๆเยอะกว่าที่คุณคิดเลย
ใช่ครับ
วันนี้เรามาเรียกได้ว่ามาย่านเนี้ยครั้งแรกมาที่นี่ผมบอกว่าไม่มีผิดหวังน้องๆน่ารักไม่ต่างจากโซนลาดพร้าวรามอินทรา
เออ
อ่า
เด็ดไม่แพ้กัน
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาดูบอลคู่
แมนยูพบกับเวสต์แฮม
เวสต์แฮม ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าน้องๆอาจจะชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนทายสกอร์เท่าไหร่ว่าแม่นหรือไม่แม่นดีกว่า
อ่า แม่นหรือไม่แม่น
เออเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแม่งโคตรแม่นเลยทุกร้านทุกร้านเลย
จริง จริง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 
จริง ทุกร้านเลย
อันนี้เรื่องจริงเลย
โอเคอย่ารอช้าดีกว่าไปพบกับน้องๆกันเลยไป
ไป สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการติดอ่างดูบอลร้านเหล้านะครับผม
นี่
อ่า
ผมบอกเลยว่า ร้านนี้เนี่ยทีเด็ดทีเด็ดมีแน่นอน
เออ
แล้วคู่บิ๊กแมตช์เราสัปดาห์นี้คือแมนยูเวสต์แฮม
เวสต์แฮม
หลายๆเทปเนี่ยน้องๆก็ทายแม่นมากแต่ละร้านทายกันแม่นมาก
อ่า
แล้วเดี๋ยวมาดูร้านนี้ว่าจะแม่นเหมือนร้านที่แล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราเรามาดูกันว่าน้องๆร้านเนี้ย เป็นแฟนทีมอะไรเวสต์แฮมหรือแมนยู
อ่ะ
แมนยูค่ะ
นี
เฮ้ย
่
ค่ะ
แมนยูทั้งใจแมนยูทั้งใจ
แมนยูอย่างเดียวเลยจ้
เออ
แมนยูทั้งนมเลย
า แมนยูทั้งตัวเลยได้ไหมคะ
เออ
ให้แนะนำตัวก่อน
อ่าแนะนำตัว
ใบเฟิร์นค่ะ
เราชื่ออะไร
ชื่อใบเฟิร์นค่ะ
โอเค เราชื่ออะไร
ชื่อน้องเวค่ะ
เราชื่ออะไรครับ
น้ำหวานแล้วทำไมหนูไม่เห็นกอดบ้างเลยอะหวานค่ะ
อะไรนะ น้ำ มันไม่ถึงมันไม่ถึงมันไม่ถึงพี่พยายามแล้วมันไม่ถึงจริงเออเรามาถามว่าน้องแต่ละคนชอบทีมอะไรกันอ่ะ ชอบทีมอะไรฮะ
ไม่ ชอบเพราะอะไรอ่า
เพราะเพราะว่าแบบ นักฟุตบอลโลก
โอ้ย
เฮ้ย
นักฟุตบอลโลก
เราละฮะ
เจอแมนยูพ่อก็ชอบแมนยูหนูก็เลยชอบแมนยูตามพ่อ
ตามพ่อ
พ่อบอกแมนยูดีหนูก็เลยชอบแมนยูตามพ่อ
เออ
เราละฮะ
ชอบแมนยูเพราะว่าเออเขาพวงใหญ่ค่ะเออเขาพวงใหญ่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเกมมาให้เล่นให้อ่านชื่อนักฟุตบอล
ไหนอ่านยังไงออก
ถ้าอ่านผิดหนึ่งช็อตแต่ถ้าอ่านถูกเลือกใครก็ได้สองคนเนี่ยหนึ่งช็อต
โอเคค่ะ
อ่าคนแรกครับผมชื่ออะไร
อ่านตรงตัวเลยได้ไหมอะ
อ่าอ่านตรงตัวเลยอ่านตรงตัวเลย
ก่อนเพราะพี่เขาบอกกูแล้ว
เฮ้ย คนนี้เหรอ
เออ
เรารู้เหรอ
รู้เหรอ
เรารู้เหรอใคร
อะไรอะไรพูด
อ่าพูด
อะไรอ่ะ
พูดดิ คาเซมิโร่
เฮ้ย
เยเก้
แฟนผีตัวจริงแฟนผีตัวจริงให้ใครกิน
เลือกใครเลือกใคร
ให้ให้ใครกิน อ้าว
หายแล้วคนบอกแดกเลย
อืม อร่อยคนต่อไปนะครับ
ลินเดโลฟปะคะ
ลินเดอร์เลย
ลินเดโลฟปะคะ
ลินเดอร์เลิฟ
ลบ
เฮ้ย
ลบ
อะไรนะอีพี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 
ลินเดโลฟ
โอ้โห
เฮ้ย
โคตรเก่งเลยเฮ้ย
โชว์ความโง่อีกแล้ว
จริงๆ เฮ้ย
ไม่คือมันถูกไง
ใช่เหรอ
เออ
แล้วให้ใครกิน
ไอ้ฮะ
คะให้ใครกิน
ใช่
เนี่ยค่ะ
เอา
รูปสุดท้ายครับผม
โรนัลโด
เฮ้ย
เฮ้ย
คริสคริสติโนโรนัลโด
อ่ะ
เฮ้ยเป็นแฟนผีตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
ตัวจริงบอกพ่อชอบ
โอ้โหแสดงว่าอ่ะทายถูกแล้วให้ใครกิน
เป่ายิงฉุบเลยใครแพ้คนนั้นกิน
มา
พี่กับน้อง
น้อง
พอเลยค่ะ
ตัดออก
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนเหมือนเก็บกดอะเอาดีเหมือนเก็บกด
อือหืออือหือ
อ่ะลุกเดี๋ยวหนูต้องลุกไหม
ไปเลยไปเลย
อ่ะต้องต้องลุกต้องลุกต้องลุกหน่อยแล้วแหละ
เป็นเป็นเป็นช็อตที่หอมมากเป็นช็อตที่หอมมาก จริงๆเป็นช็อตที่หอมมากช็อตเนี้ย อืม โอ้โอ้โอ้
กลับห้องค่ะกลับห้องไปด้วยกันเถอะ ไปเถอะไปด้วยกันเถอะ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราให้น้องๆมาทายสกอร์ดีกว่าว่าแมนยูจะชนะเวสต์แฮมเท่าไหร่เริ่มที่น้องคนแรกเลยชนะเท่าไหร่ดี
สามหนึ่ง
เฮ้ยสามหนึ่งเหรอเยอะเลยนะ
สองศูนย์ก็ได้เหรอ
แมนยูเต็มที่ใช่ไหมโอเคเราฮะ
สองศูนย์
หนึ่งศูนย์นะ
แมนยูชนะ
แมนยูชนะดิ
อ่ะเราฮะ
ขอเป็นสองศูนย์แล้วกันค่ะ
ลิลิลิเวอร์พูลชนะ
หวยหวยหวย
อ๋อเอ้ยหวย
อ่ะ อันนี้บอกหวยอันนี้บอกหวย อันนี้มัน
กำลังพีคมากเลยหวยนะ
แมนยูสองศูนย์ค่ะ
โอเคสรุปแล้วเรา confirm ว่านัดเนี้ย
แมนจะชนะ
ทีเด็ดทีเด็ดจากน้องๆก็คือแมนยู
ใช
ชนะแน่นอนสำหรับคอบอลตัวจริง
่
เอฟ ซี ติดติดติดอ่างต้องที่นี่ที่เดียวเลยครับแอดขับเจ็ดที่เด็ดตัวจริงสมัครง่ายเล่นง่ายโดนใจคอบอลอย่างแน่นอนต้องแอดขับเจ็ดครับผม ท้ายแล้วเดี๋ยวให้น้องๆฝากร้านดีกว่าฝากร้านดีกว่าโอเคฮะ
ฝากไหวไหม
ใครแรกคนหนึ่ง ฝากร้าน
เกมมึงอ่ะ
ยังไงก็ถ้าคิดถึงสาวๆทุกคนหรือว่าอาหารอร่อยๆดนตรีสนุกๆนะคะเจอกันที่เฮเวนไฮราชพฤกษ์นะคะสวรรค์ชั้นสูงค่
ใช่
อ
ะ
แล้ว
่าสวรรค์ชั้นสูงสวรรค์ชั้นสูง
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาดูบอลร้านนี้เลยฮะ ก็มาดูดูบอลได้เหมือนกัน
ดูบอลได้ค่ะจอใหญ่มากจอใหญ่แค่ไหนดูเอานะคะ
ใช่
เออ
โอ้ยเป็นไง ยังไงก็ฝากติดตามร้านนี้ด้วยฮะสำหรับใครที่อยากจะมาดูบอลหรือจะมานั่งทานอาหารมานั่งฟังเพลง ร้านนี้เลยที่ร้าน
เฮเวนไฮ
โอเค
ถนนราชพฤกษ์
โอเคอยู่แถวราชพฤกษ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาพบกับน้องๆได้ทุกวันไหม
ทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุด ขอให้พี่มาสุดกับหนูก็พอแล้ว
เฮ้ย
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอบคุณมากๆฮะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ยตายแล้วขอบคุณที่นมอย่างเดียวเลย